มาคัดกันให้เหลือ 6 ราศี 6 ราศีที่มีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับโชคกันในวันที่ 17 มากที่สุดนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Facebook Live ครับอย่างเป็นทางการครับวันนี้เรามาเจอกันครับในวันที่ 15 มกราคม 2565 ครับกับเลขแรงและ 12 ราศีแนวทางแต่ละราศีจะมีเลขนำโชคเป็นเลขอะไรนั้นนะครับไลฟ์สดนี้ครับมีคำตอบต้องไม่พลาดทุกประการนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยในเรื่องของราศีช่วงสุดท้ายนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์เลขแรงกันนะครับฝากพี่น้องครับกดไลค์นะครับกดแชร์ไปยังช่องทางต่างๆด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับคำพยากรณ์แรกครับลัคนาราศีเมษครับเดี๋ยวเราเปิดนะครับว่าราศีเมษจะมีโชคจากอะไรบ้างนะครับราศีเมษนะครับมีโอกาสไหมมีโอกาสจากการพูดคุยการสื่อสารการพูดคุยการสื่อสารหมายความว่ายังไงหมายความว่าจะมีโชคจากเลขโทรศัพท์มือถือนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษเลข4ตัวท้ายของเลขมือถือท่านมีโอกาสนะครับและขอพรองค์พ่อพระราหูจะเกิดเรื่องราวดีๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดลัคนาราศีเมษครับมีโอกาสครับและมีโชคจากบุตรบริวารด้วยนะครับเลขนำโชคของชาวราศีเมษครับได้แก่เลข 2 5 6 8 2 5 6 8 และก็หมายเลข1ครับ25681ลัคนาราศีเมษนะครับลัคนาราศีที่2ครับได้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับพฤษภจะมีโชคจากบ้านเลขที่ครับและช่วงนี้ครับถ้าทำบุญเสริมดวงด้วยการใส่บาตรในวันเกิดตัวเองครับยิ่งส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเลขนำโชคของชาวพฤษภครับคือ5283ครับ5283ครับคือเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีพฤษภครับไปกันต่อนะครับสำหรับลัคนาราศีเมถุนครับเมถุนมีโอกาสไหมมีโอกาสครับใครที่เพิ่งไปงานศพมานะครับลองดูเลขฝาโลงลองดูพศเกิดนะครับมีโอกาสจากตรงนั้นด้วยนะฮะแล้วก็เลขอายุตัวเองก็มีโอกาสนะครับเล่นเลขพศเลขจากบัตรประชาชนนะครับเลขนำโชคคือเลข48752ครับ48752ครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนครับไปกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงโดดเด่นครับได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับกรกฎครับมีเลขนำโชคคือ51489ครับกรกฎนะครับ51489จะมีโชคจากการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับไปกันต่อนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับสิงห์มีโอกาสไหมมีโอกาสนะครับจากการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันครับแล้วก็เลขที่เคยซื้อพลาดไปที่ตามกันมาอย่าเพิ่งท้อใจนะครับเพราะชาวลัคนาราศีสิงห์ครับมีโอกาสจากเลขที่เคยซื้อมาด้วยนะครับเลขนำโชคคือเลข736นะฮะแล้วก็หมายเลข9ครับ 369 ครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับไปกันต่อนะครับสำหรับคนที่เกิดชาวลัคนาราศีกันราศีกันดวงมีโอกาสไหมโอกาสไม่ได้เยอะครับชาวลัคนาราศีกันนะครับจะมีโชคจากความฝันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยจะส่งผลดีครับลองขอพรดูนะครับกับพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านนะครับเลขนำโชคคือ3 7 5 2 4 3 7 5 2 4 ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีตุลนะครับใครแชร์ขอให้ร่ำให้รวยใครแชร์ขอให้เกิดความโชคดีให้วันที่ 17 นี้รับทรัพย์รับโชคนะครับฝากแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะชาวลัคนาราศีตุลครับดวงโดดเด่นนะฮะเจิดจ้ามากๆครับแน่นอนครับว่าบ้านเลขที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่อาศัยนะครับจะให้โชคนะครับตุลนะครับ93021ครับ93021นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลไปกันต่อครับชาวพิจิกครับพิจิกช่วงนี้ดวงมีโอกาสไหมมาจากทะเบียนรถครับทะเบียนรถของชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นเลขอะไรนั้นลองตามดูนะครับแต่เลขที่เห็นจากนี้นะครับคือเลข70249ครับ70249ครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีธนูครับธนูครับต้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์เทพผู้หญิงครับองค์เจ้าแม่กวนอิมครับองค์พระแม่ลักษมีนะฮะองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์พระแม่ลักษมีแต่ในไพ่นี้คือองค์พระแม่นางจามเทวีนะครับที่ ลำพูนนะฮะเลขนำโชคแน่นอนครับขึ้นมาแบบนี้ต้องหมายเลข2หมายเลข8หมายเลข9หมายเลข7และหมายเลข0ครับธนูผ่านไปนะครับเป็นลัคนาราศีมังกรครับมังกรโดดเด่นไหมลองดูครับจากที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่และเลขที่มาจากเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักครับมีโอกาสไหมครับต้องติดตามช่วงท้ายนะครับที่เราจะสรุป6ราศีนะครับเลขนำโชคของชาวมังกรคือ1 4 5 8 9ครับ1 4 5 8 9ครับชาวมังกรต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีกุมนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเรามาจัด6อันดับราศีนะครับแล้วก็ช่วงท้ายนะฮะมีเลขนำโชคจากอาจารย์โจด้วยนะครับราศีกุมครับมาจากคู่เลยฮะใครมีแฟนเลขเด่นของแฟนแฟนจะซื้อเลขอะไรตามๆกันไปนะครับแล้วก็ทะเบียนรถก็จะให้โชคด้วยนะครับขอให้โชคดีนะครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ87954ครับ87954คือเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกุมนะครับและสุดท้ายครับลัคนาราศีมีนครับเลขนำโชคจะเป็นบ้านเลขที่ครับนะแล้วก็จะเป็นเลขอายุตัวเองด้วยนะครับเลขอายุเลขพศบัตรประชาชนนะครับเลขนำโชคคือ63427ครับ63427คือเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีมีนครับ ครบถ้วนทั้ง 12 ราศีครับมาถึงช่วงนี้ครับที่เราจะมา คัดกันให้เหลือ 6 ราศี 6 ราศีที่มีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับโชคกันในวันที่ 17 มากที่สุดนะครับ ลัคนาราศีที่ดวงโดดเด่นในวันที่ 17 ได้แก่ชาวลัคนาราศีพิจิกครับพิจิกโดดเด่นดวงแรงนะครับ 2 ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ 3 ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ 4 ชาวลัคนาราศีตุลครับ 5 ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ และอันดับ 6 ครับ ชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองครับ